สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหนึ่งอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยฤดูหนาวค่ะ และวันนี้เราจะคุยกันเรื่องแรงลมและการเคลื่อนที่ของลมค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าลมคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ลมก็คืออากาศนั่นเองค่ะ ที่มีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งโดยไม่มีทิศทางที่แน่นอนค่ะ และลมมีหน้าตาเป็นอย่างไรล่ะคะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราไม่สามารถมองเห็นลมได้ แต่เราสามารถสังเกตลมได้จากวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ที่เคลื่อนไหวไปตามแรงลมค่ะ ถุงพลาสติกที่ปลิว หรือว่าวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆ เคยสงสัยกันไหมคะว่าลมเกิดมาจากอะไร ลมเกิดจากการเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ลมสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทค่ะ 1. ลมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ใบไม้ต้นไม้ที่ปลิวตามแรงลมค่ะ หรือการเล่นว่าว 2. ลมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เช่นพัดลมเป็นต้นค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับแรงลมและการเคลื่อนที่ของลมมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
แรงลมและการเคลื่อนที่ค่ะ แต่เด็กๆ เคยสัมผัสพลังของลมกันบ้างไหมคะ ถ้าเคยสัมผัสเด็กๆ เคยสัมผัสตอนไหนบ้างคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแรงของลมและการเคลื่อนที่กันค่ะ
เด็กๆ เห็นกระดาษที่อยู่บนโต๊ะนี้ไหมคะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเราจะใช้วิธีอะไรทำให้กระดาษเคลื่อนที่โดยที่เราไม่ใช้มือไปจับเลย เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบพร้อมกับครูหนิงกัน เราจะทำยังไงนะให้กระดาษเคลื่อนที่ ครูหนิงคิดได้วิธีนึงค่ะ นี่เลย แล้วเราก็พัดอย่างนี้เลย เป็นยังไงคะ กระดาษเคลื่อนที่โดยที่เราไม่ใช้มือจับเลย แต่เราทำอะไร เราพัดเพื่อให้เกิดลมค่ะ แล้วเด็กๆดูที่โต๊ะเลยค่ะ บล็อก เราจะทำยังไงให้บล็อกเคลื่อนที่โดยที่เราไม่ใช้มือจับคะ เมื่อกี้เราใช้วิธีการพัดเพื่อให้เกิดลม แล้วนี่มีน้ำหนักเยอะกว่ากระดาษเราจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองพัดอีกทีนึง เคลื่อนที่นะคะแต่เคลื่อนที่น้อยมากเลย และถ้าครูหนิงเป่าล่ะ เอ๊ะเคลื่อนที่เหมือนกันเลย
จากคลิปวิดีโอที่เด็กๆได้ดู เด็กๆจะเห็นว่าอากาศสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ และเมื่ออากาศเคลื่อนที่จะทำให้เกิดลมนั่นเอง และถ้าอากาศเคลื่อนที่เร็วและเคลื่อนที่แรงก็จะทำให้เกิดพายุได้นะคะ นอกจากนี้แล้ว พลังของลมยังทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงลมและการเคลื่อนที่ของลมกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย